ร้อยแค้นพันใจ บทที่สี่ ทิวากรกับสิรินภาไม่สามารถกลับบ้านได้ จะต้องอยู่คอยดูแลลูกค้าที่มาปฏิบัติธรรมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ สิรินภาโทรศัพท์ไปบอกก้อยว่าไม่ต้องเป็นห่วง จะพักอยู่ที่นี่จนกว่าจะครบกำหนด หนึ่งสัปดาห์เลยหรือคะ จ้ะ ฉันจะต้องพักอยู่ที่นี่หนึ่งสัปดาห์ บอกลดาด้วยนะ เอ่อ คุณลดา ก้อยอ้าปากจะเล่าเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น แต่ไม่ทัน สิรินภารีบวางโทรศัพท์ เพราะมีเรื่องที่ทำค้างเอาไว้ เสียงปลายสายดังลาก ยาวๆ ก้อยถอนใจเฮือกใหญ่ ทำอะไรไม่ถูก อึดอัดแน่นในอก นั่งลงกับพื้น เวลานี้ได้แต่รอให้เจ้านายคนสวยกลับมา อยากรู้เหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่สามารถติดต่อได้ ต่อโทรศัพท์ไปหากี่ครั้ง ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับ แก้วกัญญาร้อนรุ่มกระวนกระวาย เมื่อพิมรดาไม่มาทำงาน แต่ติดต่อไม่ได้ เกรงว่าจะเกิดเรื่องไม่คาดฝัน ตามปกติแล้ว เธอจะมาทำงานแต่เช้า งานที่ต้องรอให้ร่วมตัดสินใจในเวลานี้ ไม่สามารถทำได้ เธอจะต้องอนุมัติแต่เพียงผู้เดียว หายไปไหนของเขานะ โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้อีก เดินวนเวียนไปมาอยู่พักใหญ่ สุดท้ายทรุดนั่งลงตามเดิม ทว่าก็ต้องเด้งตัวลุกขึ้น เมื่อกฤตินเปิดประตูเข้ามา พร้อมกับส่งยิ้มกว้าง หญิงสาวรู้สึกตะขิดตะขวงใจ เมื่ออยู่ด้วยกันตามลำพัง โดยไม่มีพิมรดาเข้ามาร่วมเหมือนทุกครั้ง
สวัสดีครับ คุณแก้วกัญญา คุณระดาล่ะครับ
อ๋อ ลดายังไม่เข้ามาทำงานเลยค่ะ
อ้าว จนป่านนี้ยังไม่เข้ามา หรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ชายหนุ่มทำเสียงประหลาดใจ ด้วยความรู้สึกที่บอกกับตัวเองว่า จะต้องมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น เขาให้แก้วกัญญาเป็นคนต่อโทรศัพท์ไปหา แต่เธอส่ายหน้า แววตาท้อแท้ รู้ทันทีว่าไม่สามารถที่จะติดต่อได้ กลายเป็นความร้อนที่พุ่งพล่าน ห่วงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อน ไม่สามารถติดต่อได้ ฉันโทรตั้งแต่เช้า จนบัดนี้ก็ไม่เจอตัว
อ้าว อย่างนี้ผิดปกติแล้ว คุณโทรไปที่บ้านคุณลดาหรือยังล่ะ
ขอโทษที ลืมไป ฉันจะลองโทรไปที่บ้าน สวัสดีจ้ะก้อย นี่แก้วกัญญานะ ฉันขอถามสักนิดเถอะว่าลดาอยู่ที่บ้านหรือ หลังจากคุยโทรศัพท์กับสาวใช้ที่บ้านเพื่อนจนรับรู้ความจริงว่า พิมพ์ลดาออกจากบ้าน แต่ไม่ได้ขับรถมา ประตูรั้วเปิดอ้าเอาไว้ แก้วกัญญาใจเต้นแรงหน้าเลือดด้วยความรู้สึกที่บอกกับตัวเองว่า อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีแก่เพื่อนรัก
ว่ายังไงครับ หน้าคุณไม่ดีเลย คุณระดาไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ ระดาไม่ได้อยู่บ้าน ก้อยคนใช้นะคะ บอกว่าติดต่อไม่ได้เหมือนกัน รถยังจอดอยู่ ประตูรั้วเปิดอ้า เกิดอะไรขึ้นกันแน่
เอ้า
ใครพาตัวคุณระดาไปหรือเปล่า
ชายหนุ่มโพล่งขึ้นด้วยเสียงตกใจสุดขีด จากที่คิดว่าจะเล่นๆกับพิมรดา บัดนี้กลับจริงจัง ห่วงสุดขีด เกรงว่าจะได้รับอันตราย ลักษณะแบบนี้บอกได้เลยว่า จะต้องตกอยู่ในอันตราย แก้วกัญญาก็เช่นกัน หน้าซีด มือสั่น ทำอะไรไม่ถูก อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ ฉันใจไม่ดี
พ่อแม่คุณละดาล่ะ ติดต่อไปหาท่านหรือยัง
ไม่สามารถติดต่อได้ ท่านพาคณะลูกค้าไปปฏิบัติธรรมต่างจังหวัดหนึ่งอาทิตย์ถึงจะกลับ ฉันจะทำยังไงดี เยลดาหายไปไหน
เดี๋ยวก่อน คุณระดาอาจจะไปกับพ่อแม่ก็ได้นะ
ชายหนุ่มพยายามคิดไปในแง่ดี สุดท้ายก็กลายเป็นหงอย เมื่อแก้ปัญญาบอกความจริงว่า พ่อแม่ของพิมรดาไปกันแค่เพียงสองคนเท่านั้น ท่านยังโทรศัพท์มาสั่งก้อยให้บอกลดาว่าจะกลับบ้านอีกหนึ่งอาทิตย์ เท่ากับว่าลดาไม่ได้ไปด้วย ฉันเป็นห่วงจงเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนคนนี้กันแน่ แก้วกัญญาไม่อาจนั่งอยู่กับที่ได้อีกแล้ว ร้อนรุ่มกระวนกระวายจนทำอะไรไม่ถูก เดินวนเวียนไปมากฤตินกุมขมับด้วยความกลัดกลุ้ม ไม่สามารถที่จะเดาได้เลยว่าคนที่รักหายไปไหน เพียงผ่านไปแค่หนึ่งวันสำหรับการถูกลักพาตัว งานที่ทำด้วยการขู่บังคับ หญิงสาวรู้สึกหมดสิ้นเรี่ยวแรง จนแทบทำอะไรไม่ได้ นอกจากนอนนิ่งๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แม้ว่ามีอาหารมาวางไว้ตรงหน้า เธอไม่มีปัญญาที่จะตักใส่ปากรับประทาน อยากจะนอนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ผู้วรินทร์นั่งมองด้วยสายตาเฉยชา เขาอยากให้เธอเป็นหนักกว่านี้ด้วยซ้ำ ใบหน้าซีดขาวไร้สีเลือด ร่างบางในชุดเสื้อยืดกับกางเกงชาวเล ตัวคงนอนอยู่กับที่ไม่หวั่นเกรงต่อสายตาว่าเขาจะทำอย่างไร
นี่มันมืดแล้วนะ ลุกขึ้นมาอาบน้ำจะได้กินข้าว ถ้าช้าผมเอาห่อข้าวโยนทิ้งนะ
ชายหนุ่มทำเสียงเข้ม หวังแต่เพียงว่าจะทำให้พิมรดาลุกขึ้นมา แต่เธอยังคงนอนนิ่งอยู่เช่นเดิม ไม่แม้แต่ขยับเนื้อตัว เขาถอนใจเฮือกใหญ่ คิดว่าไม่สบาย กำลังยื่นมือไปแตะที่หน้าผาก แต่เธอขยับถอยกรูด คิดว่าแตะอัง นี่คุณ เรื่องอะไรมาทำอย่างนี้
โอ้ย คิดอะไรเนี่ย ผมไม่เคยอยากจะแตะต้อง หรือว่าจะทำในสิ่งที่ผู้ชายอ่ะเขาก็ทำต่อผู้หญิงหรอกนะ บอกตรงๆ ไม่ใช่สเปค
แต่ฉันเห็นคุณยื่นมือเข้ามานี่นา
แค่อยากรู้ว่าตัวร้อนหรือเปล่า ไม่คิดอยากจะทำแบบนั้นเลย สาบานได้
ภูวรินทร์ทำหน้าและเสียงจริงจังเสียจนหญิงสาวรู้สึกแปลกๆ ลุกขึ้นนั่ง เอาหลังพิงกับผนัง คิ้วขมวดมุ่น ความหวาดระแวงปรากฏอยู่ในดวงตาคู่นั้น ภูวรินทร์ถอนใจเฮือกใหญ่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาอยู่ใกล้กับผู้หญิงคนนี้ วูบวาบ อยากแกล้ง และทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เธอเจ็บปวด เสียใจ แต่เห็นอาการแข็งๆไม่แสดงความรู้สึกใดๆเขากลับหงุดหงิด
เห็นผมเป็นโจรจับคนมาเรียกค่าไถ่หรือไง อย่าได้คิดหนี เพราะผมไม่ได้ทำร้ายคุณให้บาดเจ็บ
แต่ให้ทำงานหนักอย่างนี้มันมากกว่าทำร้ายอีก ฉันเคยเห็นแต่ในละครทีวี พระเอกจับนางเอกมาขังเพื่อแก้แค้น ไม่คิดเลยว่าจะโดนกับตัวเอง เมื่อพูดจบเสียงหัวเราะหยันหยันจากเขาดังขึ้นพลางเดินวนเวียนรอบๆตัวเธอไปมา สายตาที่มองนั้นหยามหยาบ เธอเห็นเขาถนัดตา เพราะถอดแว่นสีดำอันใหญ่ออกไปแล้ว หน้าตาหล่อแต่นิสัยแย่ กล้าที่จะทำร้ายผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้
ฮึคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกหรือแน่
ฉันไม่เคยหวังสูงขนาดนั้น ฉันเป็นแค่เพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่ไม่มีความผิดอะไร ทำไมต้องถูกจับอย่างนี้ด้วย ฉันไม่เข้าใจ เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นตามมา ชายหนุ่มถอนใจดังเฮือก มองใบหน้างาม ด้วยความรู้สึกบอกกับตัวเองว่า โหดไปหรือเปล่า เพียงแค่แก้แค้นแม่เธอให้เจ็บ ถูกทรมาน คนที่รับกรรมหนักกว่าใคร คือพิมลดา ผู้หญิงขาว สวย ใสสะอาด แต่ต้องมารับบททำงานกลางดินเหมือนชาวไร่ ไม่เด็ดขาด เขาจะไม่ใจอ่อนกับผู้หญิงคนนี้ จะให้ได้รับความทุกข์มากที่สุด เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆหญิงสาวถอยหลังกรูด หน้าตาเต็มไปด้วยความกังวล
สักวันคุณจะรู้และคาดไม่ถึงเชียว
เรื่องอะไร บอกฉันมา เขานิ่งไม่ปริปากบอก นอกจากกระชากแขนเรียวสลาให้ลุกขึ้นยืน แต่เธอไม่มีแรงล้มลงไปกองข้างล่าง หน้าตาเต็มไปด้วยคราบน้ำตา เขาลากเธอออกมาที่ระเบียง ทั้งเจ็บและปวด สุดจะทนอีกต่อไป หวีดร้องออกมาสุดเสียง อ้าย ปล่อยนะ ฉันเจ็บ
แค่นี้ ทันเจ็บไม่เท่ากับครอบครัวหนึ่งได้รับย่อยยับ แตกหัก เพราะ
ตัวใครพูดมาสิ คุณกำลังแก้แค้นฉันใช่ไหม ฉันไม่เคยทำอะไรให้คุณเลยนะ ชายหนุ่มผลักร่างบางให้ล้มลงไปนอนเก้เก้ที่พื้น รอยถลอกตามเนื้อตัวที่เกิดขึ้น เจ็บแสบจนน้ำตาร่วง หญิงสาวส่งเสียงร้องไห้เบาๆ มองใบหน้าหล่อคมด้วยความรู้สึกชิงชัง เขาสบตาทันทีเช่นกัน ดวงตาคมกล้าสีสนิทเหล็กคมวาวจนน่ากลัว พิมลดาหลุบตาลง ไม่กล้าที่จะมอง ฉันจะจำคุณเอาไว้ คนใจโหด
เชิญจำให้เต็มตา และไปแจ้งความจับได้เลย คนหน้าตาแบบนี้ลักพาตัวคุณ และบังคับให้ทำงานหนัก คนทั้งประเทศคิดเหมือนกันว่า คุณจะต้องถูกข่มขืนด้วย
หญิงสาวอ้าปากค้าง ใจหายวาบ ความหวาดหวั่นเกิดขึ้น เธอไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นแก่ตัวเองเด็ดขาด เรื่องน่าอายแบบนั้นจะต้องขจัดออกไปจากชีวิต เธอยอมไม่ได้ ไม่ ฉันไม่ได้ถูกกระทำ
คุณห้ามความคิดของคนได้หรือ หญิงชายอยู่ด้วยกันในกระท่อม เรื่องแบบนั้นมันย่อมเกิดขึ้น ถึงคุณไม่เต็มใจ แต่ผู้ชายมีเลือดเนื้อ ได้กลิ่นใหม่ๆ แบบนี้มันก็ต้องอยากเป็นธรรมดา
นี่คุณ ลามก สกปรก อย่าบอกนะว่าจะนอนที่นี่
อ้าว ถ้าไม่นอนที่นี่จะให้นอนที่ไหนครับ ในเมื่อเป็นบ้านผม
เสียงหัวเราะชอบใจดังขึ้น พิมลดาหน้าซีดเผือด หวาดกลัวจนทำอะไรไม่ถูก กวาดตามองไปรอบๆกระท่อมหลังน้อย ใจเต้นแรง กลัวจนตัวสั่น เมื่อเห็นดวงตาคมคู่นั้นจับจ้องอยู่ที่หน้าอก รีบเอามือปิดเอาไว้โดยเร็ว ใบหน้างามสั่นไปมา ความหวาดกลัวทวีความรุนแรงขึ้นทุกที แต่อดคิดไม่ได้ว่า เขาคงไม่ได้พักที่นี่ เพราะไม่มีเสื้อผ้าอยู่ในตู้ นอกจากข้าวของบางอย่างสำหรับเธอเพียงคนเดียว แม้เป็นของราคาปานกลาง แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรใช้ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะอยู่ที่นี่
คุณจะรู้ดีไปกว่าผมได้ไง ผมอาจจะนอนที่ยุ้งฉางกลางไร่ หรือนอนที่กระท่อมนี่บ้างตามโอกาส หรือว่ากลัวผมจะปล้ำจริง ๆ
หญิงสาวไม่กล้าพูด นอกจากปิดปากเงียบ เขาไล่ให้ไปอาบน้ำ เธอลนลานจนล้มเข่ากระแทกพื้น แต่ก็ยังคลานไปในห้องน้ำ เมื่อเข้าไปได้ ปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา แล้วนั่งร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด เวลานี้เจ็บทั้งกายและใจ เมื่อถูกกักขังในไร่ที่ไม่มีทางออก ราวกับเป็นนักโทษที่ไม่มีวันล่วงรู้ถึงวันที่ได้รับอิสรภาพ
เธอไม่เข้าใจทำไมผู้ชายใจร้ายคนนี้ กลับหุงข้าวให้เธอกิน ป้อนยาตอนป่วย และไม่เคยล่วงเกินเธอแม้แต่น้อย แต่ในวันที่เขาเงียบ เธอกลับรู้สึกว่าไร้เสียงเขามันเหงาเหลือเกิน อี พี ห้า บางสิ่งในใจเริ่มเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว แฮชแท็ก ร้อยแค้นคันใจ ไฟแค้นไฟรัก อี พี ห้า มาแน่